มีแนวคิดจั่งใดครับจึงได้มาหันมาปลูกส้มเขียวหวานครับผม
ครับก็ แต่ก่อนผมเคยไปรับจ้างเพิ่นมานะครับ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดได้ ผมก็อยากมาทดลองเบิ่งนะครับ การทดลองของผมก็ได้มา3 ปีกว่าๆนะครับ ก็สร้างรายได้ให้ครอบครัวผมนะครับ นะครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวก็ ผมก็เข้าใจที่แรกว่าภาคอีสานเราเฮ็ดบ่ได้นะครับ แต่ว่าผมมาทดลองเบิ่งแล้วได้ครับได้
ทำไงจะได้รูปตัวเองทีนี้
หัวหน้า นักภาพ
ไปถ่ายต้นลูกใหญ่ๆ อุ๊ย
หัวหน้าอย่าถ่ายแต่จุดเดียวเด้ เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเห็นต้นเดียวแค่นั้นเองต้นเก่าๆเดิมๆ แม่นของเจ้าเว้าบ่ผิดเลยว่ะบ่เมื่อได้หลายกว่านี้แท้ข่อยโหดเก็บบ่ได้เพิ่นว่า
มันมัวแล้วมีแต่หน่วยใหญ่ๆแบบ
นั่น เห็นบ่
เจ้าของสวนน่ะก็มักตัว
มีแนวคิดจั่งใดครับจึงได้มาหันมาปลูกส้มเขียวหวานครับผม
ครับ แต่ก่อนผมไปรับจ้างเพิ่นมานะครับ ผมก็ได้มีความรู้มาผมก็มาทดลองเบิ่งนะครับ ว่าภาคอีสานเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ผมมาทดลองเบิ่งแล้ว มันก็เฮ็ดได้นะครับ3 ปีกว่าแล้วผมก็ได้มีรายได้ในครอบครัวผมสร้างครอบครัวผมดีขึ้นมานะครับ ถึงปัจจุบันนี้นะครับ